สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ สี่ศูนย์สาม นะครับ มีพระสวยๆยี่สิบสอง รายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบ รายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับ รายการพิเศษสองรายการนะครับสององค์นะครับ ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะครับ องค์ละสองร้อยบาท ผมลงคลิปทุกวันนะครับ ตีสี่ถึงตีห้าคลิปเช้าบ่ายสองถึงบ่ายสามเป็นคลิปรอบบ่ายนะครับ วันละสองคลิปนะครับ คลิปละยี่สิบสองรายการนะครับ ส่งทุกวันนะครับไม่เกินบ่ายโมง ผมจะส่งของทุกวันนะครับ ส่งผิดจากที่ไลฟ์ ส่งไม่ตรงปกโทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่ สี่ศูนย์สาม นี้นะ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาก็ เก่าๆนะครับนี่ แต่ไม่รู้เป็นที่ไหนนะครับ แต่ไม่ได้ ไม่รู้วัดนะครับ อันนี้นะครับ รายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ รูปทรงพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่ สมเด็จนี่เป็นถึงไหนอะไรยังไงผมไม่ทราบนะครับ พระนี่เหมือนมีรอยเขาต่อกาวไว้นะครับในรอบ มุมนี้นะครับ ผมมองเห็นแววๆนะ นี่นะครับ มันมีแววนะครับ อาจจะต่อกาวไว้นะครับรายการที่สอง รายการที่สาม เป็นภาพสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ รายการที่สี่ เป็นพระกิ่งเลี่ยมพลาสติกนะครับ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ ด้านหลัง มีสามหน้านะครับ อุดกิ่งนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ แต่ถ้าให้เดาผมว่าเป็นหลวงพ่อเกษมนะ ผิดถูกยังไงขออภัยนะครับ ผม ดูเองขายเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องก็ขออภัยนะครับ รายการที่ห้า เป็นพระเนื้อดินนะครับ พระซุ้มกอนะครับ เนื้อดินเนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับ องค์จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ แต่เนื้อเก่ามาก รายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ เนื้อดินเผานะครับ เนื้อออกขาวนะครับ เนื้อดินขาวนะครับ บางกระทิงนะครับ พิมพ์พิมพ์มารวิชัยนะครับ รายการที่หก รายการที่เจ็ด ถักลวดมาเลยนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ ถักลวดนะครับ ผมไม่ทราบที่ไหนนะ นี่นะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด ก็เป็นพระปกเนื้อชินนะครับ นี่นะครับรายการที่แปดนะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง การที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระเนื้อชินเหมือนกันนะครับเป็นพระหูยานนะครับแต่อันนี้มีลานระเบิดทั้งองค์เลยนะครับนี่ เป็นพระหูยานนะครับหมายเลขที่เก้านะครับ ตามสภาพเลยนะครับ รายการที่สิบ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ ออกดำๆสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่สิบนะ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อว่านนะครับนี่ นี่นะครับ รายการที่สิบสอง ก็เป็นพระปิดตานะครับ เป็นเหมือนเนื้อดินนะครั้งนี้นะ แล้วก็ลงรักมันจะออกกระเทาะกระท้อนแดงๆเห็นเห็นว่าเป็นดินนะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามเป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับสมาธิเหมือนหลวงปู่ภูนะครับแต่ออกที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระหลวงปู่โตนะครับ พิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับหลังยันตีนะครับนี่ ปิดตาจัมโบ้หลังยันตีนะครับองค์นี้นะครับ รายการที่สิบห้า ก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับ กล้องเป็นไรนี่ นี่ก็เป็นปิดตาหลวงปู่โตนะครับ เนื้อใบลานนะครับ อันนี้หลังยันดวงนะครับ นี่เป็นหลังยันดวงนะครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับ เนื้อดินเผานะครับกลมๆนะครับนี่ มีลาลักษณ์นะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระคงลำพูนนะครับอันนี้เป็นพระคงลำพูนนะครับนี่ เป็นพระคงเนื้อดินนะครับพระคงลำพูนเนื้อดินนะครับนี่ โพดีนะครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบแปด เป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อผงขาวนะครับทาบอลทองนะครับ ด้านหลังเป็นสตังรูนะครับสภาพก็ ไม่ค่อยสวยนะครับสตังรูนะครับนี่ ผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่สิบเก้า ก็เป็นพระเนื้อชินนะครับพิมพ์โมคลานะครับ ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระพิฆเนศนะครับ เก่านะครับ พระพิฆเนศอุ้ย ความหน้าตักนะครับความกว้างของหน้าตักนะ อยู่ประมาณครึ่งนิ้วกว่าๆนะครับ ครึ่งนิ้วกว่าๆนะไม่ถึงนิ้วนะครับส่วนสูงอยู่ที่เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดแป๊บนะ ไม้บรรทัดเข้าร่อง นี่นะครับ หน้าตักอยู่ที่นี่นะครับสองเซนนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วกว่าๆนะครับประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่รายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นหล่อเนื้อจินตะกั่วนะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับ ครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ด้านหลังเขียนคำว่ากวยนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ ส่วนสูงนะครับ สองนิ้วกว่าเลยนะครับ ประมาณสองนิ้วกว่าๆนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ไม่ถึงนิ้วนะครับ แต่สูงประมาณสองนิ้วกว่านี่ผมเอารายการพิเศษนะครับนี่มันเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสองก็สามร้อยบาทนะครับ เป็นพระลงรักลงทองนะผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ลักษณะคล้ายๆเนื้อดินหรือเนื้อว่านนะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งครับเป็นพระเก่าแต่ผมไม่ทราบที่นะครับครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ